ครับก็วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งประเด็นมากที่คนไข้มักจะสงสัยหรือมักจะถามหมอนะครับว่า ก่อนที่เราจะให้วิตามินหรือสารอาหารทางหลอดเลือดดำเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงนะครับ คำตอบแรกหมอเลยครับ เตรียมใจนะ ล้อเล่นนะครับ ก็คือว่าแน่นอนเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะให้ได้นะครับสารอาหารทางหลอดเลือดดำเนี่ยเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อกำหนดเล็กๆน้อยๆนะครับที่หมอมองว่าอันนี้เป็นความสำคัญทางการแพทย์เลย ข้อแรกคือก็คงต้องมีการดูว่าการทำงานของไตและตับของคนไข้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไหม โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนไข้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคไตโรคหัวใจหรือโรคตับเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการดูแลภายใต้การดูแลของแพทย์เฉพาะทางอยู่แล้วใช่ไหมครับที่เป็นคุณหมอประจำตัว เพราะว่าโดยเฉพาะคนกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีการกำหนดในเรื่องของอาหารและน้ำบางอย่างที่จะเข้าสู่ร่างกายในแต่ละวันว่าจะต้องไม่เกินเท่าไหร่ใช่ไหมครับแน่นอนว่าการให้วิตามินทางหลอดเลือดดำเองเนี่ยมันจะต้องมีการผสมวิตามินหรือสารอาหารต่างๆเข้าไปในสารน้ำเป็นปริมาณหนึ่งและพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวดังกล่าวเนี่ยจึงอาจจะต้องมีการพูดคุยกับหมอก่อนว่าความรุนแรงของโรคเป็นขนาดไหน หรืออาจจะต้องปรึกษากับแพทย์เจ้าของไข้ของตัวเองก่อนว่าอันนี้สามารถทำได้หรือเปล่านะครับ หรือสุดท้ายคือถ้าเป็นในคนไข้ที่มีไม่มีโรคประจำตัวเองเนี่ยดีที่สุดควรจะต้องมีการตรวจสุขภาพนะครับอาจจะนำผลสุขภาพประจำปีที่ตรวจไม่นานหรือมาตรวจกับทางคลินิกว่าการทำงานของไตการทำงานของตับและสุขภาพโดยรวมเป็นยังไงครับตั้งแต่เรื่องของการดูเรื่องของชีพจรเรื่องการดูความดันต่างๆ จี ซี พี ดี เนี่ยเป็นโรคเลือดชนิดหนึ่งที่เกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรมนะครับแล้วส่งผลทำให้เกิดการแตกของเม็ดเลือดแดงได้ง่ายขึ้นเมื่อมีสารอนุมูลอิสระมาโจมตีนะครับซึ่งคนไข้ที่เป็น จี ซี พี ดี เนี่ยส่วนใหญ่มักจะทราบตั้งแต่เด็กแต่หมอพบว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนไข้บางรายเนี่ยยังไม่ทราบมาจนถึงตอนโตก็มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนให้สารอาหารหรือวิตามินทางหลอดเลือดดำที่ดีเนี่ยควรมีการคัดกรองโรค จี ซี พี ดี ก่อนก็จะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดครับ